เชียร์ฮาว
พวกเรา PA ค่ะ
นะก็ผมชื่อกันอชิรวิทย์ครับนะครับ ส่วนเอกลักษณ์อะไรเงี้ยของเสียง ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบพวกความนุ่มลึกของเสียงอะไรเงี้ยคือแบบฟังแล้วแบบฟังสบาย
พลอยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นในตัวเองก็คือจะเป็นเสียงที่ดังก้องกังวานหรือว่ามี power
ครับสำหรับจุดเด่นของเรานะฮะที่ไม่เหมือนกลุ่มอื่นๆนะก็น่าจะเป็นการสื่อสาร การถ่ายทอดอารมณ์
การร้องเพลงเนี่ยถ้าไม่มีการสื่อสารอารมณ์ ไม่มีการเขาเรียกว่า
Concentrate
eye contact ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนในเนื้อเพลงเพลงนั้นเหมือนเราร้องเพลงเปล่า
กันเชื่อว่าเราสองคนเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในบทเพลงที่เราได้ร้องอะไรอย่างเงี้ย
ๆแน่นอนค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่ละคร ที่ฉันมองเห็นอยู่นี้ ที่แท้มันคือความจริง คือคนสองคน ได้บอกรักกัน และคนในนั้น หนึ่งคนคือคนที่ฉัน รักหมดหัวใจ
สิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยคำเหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน ฉันเหมือนคนที่มีกำลังและหมดแรงที่จะลุกจะเดินไป ฉันมันคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันจะลุกถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร
ไม่มี อีกแล้ว
กับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง อยากตาย
สวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
你怎么好意思面对这样一个美女下得去手啊？
เพลงนี้เนี่ยคือแฟนเราเนี่ยคือผู้หญิงเนี่ย
คือตัวหนูเอง
นอกใจเราเหมือนหักหลังเราอะไรเงี้ยฮะยังเก็บเราไว้ด้วย คือเราก็แบบทนไม่ไหวอะไรเงี้ยที่เขาจะแบบไปมีคนอื่นแล้วก็ยังรักเราอยู่เงี้ยฮะ
ค่ะ
啊，其实还要告诉大家一些你们所不了解的 Ploy and Archie。 Ploy 本身是个军人。
而阿奇和中国还真的很有缘分，因为他的爸爸是华裔。
พ่อกันเป็นคนจีนครับผม ก็มีเพลงหนึ่งที่แบบฝึกซ้อมกันมาอะไรเงี้ยฮะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดแบบภาษาจะถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบเคยฝึกซ้อมกันอะไรเงี้ยฮะ
我用心看你还你，等着你的身影进我中来。
期待着有一天你会看到我，
我用心
我用心看你，
看你，我爱你。
我爱你。谢谢。
谢谢。
好。